สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ RanInter esport นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ มีกาชาเฟนชมพู EP 5 นะครับ 2 กล่อง แล้วเป็นกาชาเฟนควันดำทมินนะครับ 8 กล่องครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อน กาชาเฟนชมพูกับเฟนควันดำสวยมาก แบบ สักอันนะ อันไหนก็ได้เนาะ ขอสักอัน เดี๋ยวเรามาเปิดตั้งแต่เฟนชมพูก่อนเลยนะ 2 กล่อง แล้วก็ ค่อยไปเฟนควันดำ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไป หนึ่งเกลือครับผม ไปกันต่อ 2เกลือครับผม ไปกันต่อที่เป็นควันดำ EP 5 เลยนะครับ <laughs> แล้วหยุดแล้วทำไมต้องกลับมาเกลือ ไม่เข้าใจ ต่อนะครับ กล่องที่4นะครับ สักอันเถอะ สักอันเถอะ ต้องใช้คาถาปะเนี่ย แล้วเด้งกลับมาที่เกลือเลย ไปกันต่อกล่องที่5เลยนะครับ 10 กล่อง โอ้โห ผ่านไปแล้ว5กล่องนะครับทุกคน ทำบุญป่ะ ต้องท่องคาถาป่ะ ต้องท่องคาถาก่อนไหม ไป ไป เริ่ม กล่องที่6นะครับ เอ้ย กล่อง ใช่ ใช่ กล่องที่7แล้วดิ กล่องที่7แล้ว เหลืออีก3กล่อง 3กล่อง ไป หยุด โอ้โห แล้วก็หยุดอยู่ที่กล่องนานมากนะ แล้วกลับมาที่เกลือ ที่9ครับผม ไป ไป แล้วเด้งกลับมาเกลือเก่งจังเลย ใช้คาถาก่อน ต้องยิงธนูแบบ ยิงธนูก่อน กล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้ายครับ ไป เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับจบไปแล้วนะครับ กับกาชาปอง10กล่องนะครับทุกคน ฝาก RanInter esport EP 3 ไว้ด้วยนะครับเปิดมายาวนานถึง8เดือนแล้วนะครับเข้าเดือนที่8แล้วซีซั่นที่8ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ RanInter esport EP 3 นะครับผม คนเล่นเยอะมากนะตอนนี้ เวลง่าย patch 210นะครับ skill 177นะครับ patch 210ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปเลยเดี๋ยวค่อยมาหาเปิดใหม่นะครับสวัสดีครับ